สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็พบกับผมอีกแล้วนะฮะใน Minecraft Studio นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำเครื่องใส่ชุดเกราะอัตโนมัตินะครับ ก็นะฮะบล็อกที่สิ่งของที่เราต้องมีนะครับบล็อกอะไรก็ได้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ชุดเกราะนะฮะที่เราต้องการนะครับ ชุดเกราะเพชรไปเลยนะครับ นี่นะครับอ่านะฮะแล้วก็นี่ครับที่เหยียบนะครับ แนะนำเป็นที่เหยียบหินแล้วกันนะฮะแล้วก็ dispenser อีกแล้วนะครับ เจ้าเก่านะฮะโอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะให้ขุดให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ เอาอย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็วาง dispenser ไว้อย่างนี้ วางไว้อย่างนี้ครับ วางที่เหยียบไว้ตรงกลางนะครับทำอย่างนี้ครับสองอันนะฮะสองฝั่งนะนี่นี่นะครับ แล้วก็ยัดชุดเกราะเข้าไปนะครับนะฮะอืมโอเคฮะเราก็ทำห้องแยกออกมานะครับทำอย่างนี้นะอืมอ๋อผมลืมบอกนะฮะเวลาจะวางบล็อกไว้บน dispenser นะให้กด shift นะครับแล้วมันจะวางได้นะฮะทำอย่างนี้เลยครับทำอย่างนี้เลย ไม่ต้องทำให้โดดได้นะครับเพราะถ้าคุณโดดแล้วเนี่ยบางทีคุณอาจจะพลาดของนะครับโอเคฮะอันนี้ทำเป็นทางออกทางออกหรือทางทางออกน่าจะดีกว่านะทางออกจากบ้านนะครับนี่ฮะสมมุติเวลาเราจะออกจากบ้านแล้วก็เดินครับชึบชึบชึบเห็นไหมฮะมันใส่ชุดเกราะให้เราเลยนะครับโอเคบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับเอาใหม่นะฮะเดี๋ยวผมต้องถอดชุดก่อนนะฮะโอเคนี่นะครับอย่างนี้นะฮะตอนนี้ตัวผมไม่มีชุดเกราะนะฮะโอเคเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะเดินเข้ามาครับผมเดินออกจากบ้านชุบชุบเห็นไหมฮะใส่ชุดเกราะอัตโนมัติแล้วบางคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นดาบล่ะถ้าเป็นดาบก็น่าจะใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวลองดูนะฮะอยากให้มันถือเลยใช่ไหมล่ะโอเคได้เดี๋ยวผมจัดให้ครับนี่นี่นะฮะวางดาบไปเลยนะครับอ่าไหนลองดูซินะครับเดี๋ยวผมใส่ไอ้พวกนี้ก่อนนะครับคือมันเหมาะมากนะครับสำหรับการออกจากบ้านนะครับคุณแทบไม่ต้องไปเตรียมของอะไรให้วุ่นวายนะครับอ่าคุณลองเดินดูนะฮะชึบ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 นี่เห็นไหมฮะมันก็โยนดาบมาให้เลยนะครับแต่คุณต้องปรับให้มันเป็นช่องที่หนึ่งนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ